ในค่ำคืนวันนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับของฟุตบอลยูโรครับซึ่งเขาจะกลายเป็นมนุษย์คนแรกและคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ลงเล่นฟุตบอลยูโรถึง 6 สมัยด้วยกันนะครับโดยยุคสมัยของโรนัลโดครับเริ่มจากปี 2004 นะครับตอนนั้นยูโรที่กรีซครับโรนัลโดครับได้ลงเล่นเป็นเกมนัดแรกครับแล้วจากนั้นเป็นต้นมาครับไล่ยาวครับปี 2004 จนถึงปี 2024 ที่กำลังจะลงเล่นนี่แหละครับก็ถือว่าโรนัลโดจะลงเล่นทุกครั้งนะครับซึ่งจากการคาดการณ์ของสื่อนะครับวันนี้คิดว่าโรนัลโดน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยครับโดยสถิติต่างๆที่โรนัลโดจะเขียนหน้าใหม่เอาไว้ในฟุตบอลยูโรครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันละครับ เริ่มที่สถิติแรกเลยนะครับในค่ำคืนวันนี้ถ้าโรนัลโดลงเล่นนะครับโรนัลโดจะกลายเป็นมนุษย์คนแรกครับที่ลงเล่นในเกมฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายนะครับทั้งหมด 6 สมัยครับซึ่งตอนนี้นะครับที่ลงเล่นไป 5 สมัยมี 2 คนครับนั่นก็คือโรนัลโดและอีกคนหนึ่งที่ทำได้นะครับนั่นก็คือลูก้าโมดริชเลยครับ ส่วนนอกจากนี้นะครับที่น่าสนใจในคืนนี้เลยนะครับโรนัลโดจะทุบสถิติของตัวเองครับตอนนี้ก็เป็นเจ้าของนักเตะที่ลงเล่นมากที่สุดในยูโรรอบสุดท้ายอยู่นะครับลงเล่นไป 25 นัดด้วยกันนะครับวันนี้ถ้าลงเล่นก็จะเป็นเลข 26 นัดนะครับนอกจากนี้นะครับจำนวนนาทีครับโรนัลโดก็ลงเล่นในยูโรรอบสุดท้ายไปทั้งหมด 2,153 นาทีครับถ้าลงเล่นวันนี้จำนวนตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ ส่วนโรนัลโดวันนี้นะครับถ้าสามารถพาทีมชนะเช็คนะครับสถิติของโรนัลโดนะครับก็จะสามารถชนะคู่แข่งได้ 13 เกมซึ่งตอนนี้นะครับเขาก็เป็นนักเตะที่ชนะได้มากที่สุดในยูโรรอบสุดท้ายนะครับชนะไป 12 นัดด้วยกันนะครับ นอกจากนี้ครับถ้าวันนี้โรนัลโดลงเล่นครับแน่นอนครับปลอกแขนกัปตันทีมจะต้องเป็นของทางคริสเตียโนโรนัลโดแหละครับซึ่งโรนัลโดนะครับจะทำสถิติวันนี้นะครับถ้าลงเล่นด้วยฐานะกัปตันทีมครับจะเป็นนัดที่ 17 นะครับในการลงเล่นด้วยฐานะการเป็นกัปตันทีมครับโอ้โหเป็นสถิติที่ ยากมากครับที่ใครจะมาทำลายคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนอกจากนี้นะครับโรนัลโดครับก็ยังเป็นเจ้าของสถิตินะครับในการยิงประตูในยูโรรอบสุดท้ายมากที่สุดครับตอนนี้นะครับโรนัลโดยิงไปแล้วทั้งหมด 14 ประตูด้วยกันนะครับจากยูโร 5 ครั้งที่ผ่านมานะครับ สำหรับสถิติ 14 ประตูที่โรนัลโดยิงได้ในยูโรรอบสุดท้ายนะครับปี 2004 ที่ประเทศโปรตุเกสเป็นเจ้าภาพครับครั้งนั้นเป็นครั้งแรกของโรนัลโดแล้วเขายิงไปถึง 2 ประตูด้วยกันนะครับจากนั้นนะครับในยูโรปี 2008 นะครับโรนัลโดนะครับก็ยิงไป 1 ประตูยูโร 2012 นะครับยิงไป 3 ประตูยูโร 2016 นะครับตอนนั้นพาโปรตุเกสคว้าแชมป์ที่ฝรั่งเศสครับยิงไป 3 ประตูแล้วยูโรครั้งที่แล้วนะครับยูโร 2020 ครับยิงไปถึง 5 ประตูด้วยกันนะครับยอดรวมทั้งหมดของโรนัลโดอยู่ที่ 14 ประตูด้วยกันแล้วครับวันนี้ถ้าเกิดยิงได้อีกก็จะเป็นประตูที่ 15 ในยูโรรอบสุดท้ายครับ แน่นอนเลยครับในค่ำคืนวันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับในการทุบสถิติต่างๆของโรนัลโด้นะครับถ้าลงสนามได้ก็จะทุบสถิตินะครับแล้วถ้ายิงได้นะครับสถิติหลายอย่างจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในค่ำคืนวันนี้นะครับรวมไปถึงนะครับนับตั้งแต่ที่คริสเตียโนโรนัลโด้ลงเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสในฟุตบอลยูโรเป็นต้นมานะครับโปรตุเกสครับไม่เคยตกรอบแรกเลยนะครับในฟุตบอลยูโรนะครับก็เป็นสถิติที่สุดยอดมากๆครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่ายูโรในครั้งนี้นะครับยูโร 2024 โรนัลโด้ครับจะพาโปรตุเกสไปได้ไกลขนาดไหนจะพาโปรตุเกสสามารถเป็นแชมป์สมัยที่ 2 ได้หรือเปล่านะครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับทีมชุดนี้โรนัลโด้ก็บอกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีมีองค์ประกอบที่โอเคเลยนะครับก็สามารถก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ได้เหมือนกันแหละครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดเรากำลังจะได้เห็นเขาเล่นฟุตบอลยูโร 6 สมัยติดต่อกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับโรนัลโดคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำมันเพื่อสุขภาพอยู่นะครับฝากนี่เลยครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันฝากไว้ด้วยนะครับ